นี่นะคะทุกคนหน้าตาของไก่ทอดของเราดูนะคะ เห็นแป้งไหมเกล็ดแป้งสวยๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกับช่องปูเป้แม่บ้าน UK อีกนะคะวันนี้ก็จะมาพาทอดไก่นะคะ เราจะทอดไก่ออกมาให้มันเป็นเกล็ดแป้งสวยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทำยังไงให้ไก่ที่เราทอดนี้นะคะ เป็นเกล็ดแป้งสวยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยการเตรียมไก่ก่อนนะคะ ไก่วันนี้เราใช้เป็นน่องไก่นะคะ เราได้น่องไก่มา เราก็จะมาทำความสะอาดนะคะ นี่ค่ะ ใช้มีดนะคะ ปลายแหลมจิกๆลงไปที่เนื้อเขาค่ะ มีดปลายแหลมหรือว่าส้อมก็ได้นะคะ จิกลงไปที่เนื้อเขาค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เรา เอามีดแทงๆเข้าไปในเนื้อไก่แล้วเราก็จะนำไปล้างนะคะ ค่ะพอเราล้างไก่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มหมักไก่ค่ะ ก็ เติมส่วนผสมลงไปเลยนะคะ เหมือนเราหมักไก่ทั่วไปนะคะ น้ำตาลนะคะ จะใส่ไม่เยอะค่ะ ก็แล้วแต่เราชอบนะคะ รสดีค่ะ พริกไทยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ พอให้เขามีกลิ่นนะคะ น้ำปลาค่ะ ก็น้ำมันหอยนะคะ ทุกอย่างรวมกันก็จะคลุกเคล้าหมักเขาเลยค่ะ เนื้อไก่เขาเนื้อค่อนข้างหนานะคะ เวลาเราหมักเขาก็ บีบบีบสักหน่อยนะคะ ให้ เครื่องมันเข้าเนื้อนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีถึงชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วแต่นะคะ เราลองส่วนรสชาติก็ลองแตะๆชิมดูนะคะ ส่วนตัวเลยนะคะ จะไม่ค่อยตวงค่ะ ก็คือใส่ลงไปแล้วก็กะกะเอานะคะ ว่าไก่ประมาณนี้เราจะใส่ประมาณไหนนะคะ ค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวขอหมักก่อนนะคะ เราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็หมักไก่ครบ1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำ เตรียมทอดนะคะ นี่นะคะไก่เรา หมักครบแล้ว ถ้าใครอยากปรุงอะไรเพิ่มก็สามารถทำได้นะคะ ส่วนตัวว่าจะใส่ผงบาปริก้าเพิ่มค่ะ นี่นะคะ ผงบาปริก้าค่ะ ก็จะใส่เพิ่มแล้วก็จะคลุกๆเขาสักหน่อยนะคะ ก็แค่คลุกๆนี่แหละค่ะ เคลือบข้างนอกนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไป เตรียมแป้งที่จะทอดเลยนะคะ สำหรับแป้งที่เราจะใช้ในการ ทอดไก่วันนี้จะเป็นแป้งทอดกรอบนะคะ แป้งทอดกรอบยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ส่วนตัวใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ก็ตามปริมาณไก่ที่เราใช้เลยนะคะ นี่เป็น ไก่เราประมาณ6ชิ้นนะคะ ก็ใส่แป้งทอดกรอบค่ะ แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ค่ะ นี่แป้งสาลีนะคะ แป้งทอดกรอบ3 สูตร3ทัพพี แล้วก็แป้งสาลีอีก3ทัพพีนะคะ ค่ะ ก็คนเขาให้เข้ากันค่ะ ระหว่างนี้ก็จะเพิ่มผงบาร์บีก้าลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เกลืออีกนิดนึงค่ะ ใส่พอให้เขามีรสชาตินิดนึงนะคะ คลุกผสมให้เขาเข้ากันค่ะ ส่วนของแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเตรียมน้ำค่ะ เป็นน้ำสะอาดนะคะ เราจะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ ไม่เยอะนะคะ ค่ะ ไก่ที่เราหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ มาคลุกแป้งค่ะ คลุกแป้งนี้เราให้เราบีบเข้าไปนะคะ ค่ะ บีบแป้งให้เขาทั่วเลยค่ะ แล้วก็เคาะแป้งออกค่ะ จากนั้นก็มาจุ่มน้ำประมาณ5วินะคะ แล้วก็เอาขึ้นให้เขาสะเด็ดน้ำพักไว้ค่ะ ค่ะ รอบแรกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะเอาไก่ที่เราแช่น้ำแล้วมาคลุกแป้งอีกรอบค่ะ นี่เป็นรอบที่2ก็ทำเหมือนเดิมกับรอบแรกนะคะ ก็อย่าลืมบีบแป้งเข้านะคะ ทีนี้รอบสองนี้เราจะพอแล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้3รอบก็ ทำเหมือนเดิมกับรอบ1รอบ2นะคะ ชุบแป้งแช่น้ำชุบแป้งแช่น้ำแบบนี้นะคะ นี้เราจะเอาแค่2รอบก็พอค่ะ เพราะว่า เราไม่อยากได้แป้งหนาเกินไปนะคะ นี่นะคะ วางไว้ค่ะ เตรียมสำหรับทอดแล้วก็ คลุกอีกค่ะ นี่เราจะคลุกแป้งแค่2รอบนะคะ บีบให้มันเข้าให้แป้งติดกับ ชิ้นไก่เลยค่ะ นี่นะคะ ไก่ที่เราเคลือบแป้งเรียบร้อยแล้ว เตรียมทอดนะคะ เรามาเช็คน้ำมันนะคะ ที่เราทอดเตรียมไว้สำหรับทอดนะคะ ดูว่าเขาร้อนหรือยัง เอาไม้ ลงไป เช็คดูนะคะ ถ้าหากเขา ตรงไม้มันฟูฟูขึ้นก็แสดงว่าร้อนแล้วนะคะ นี่ยังไม่ฟูเท่าไหร่นะคะ รอไปอีกสักพักหนึ่งค่ะ หรือเราก็ลองเอาชิ้นแป้งลงทอดดูนะคะ นี่แสดงว่ายังไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรารอให้เขาร้อนก่อนค่ะ ตอนนี้ดูเหมือนน้ำมันเราจะร้อนแล้วนะคะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็จะเอาไก่ลงทอดค่ะ ไก่ที่เราคลุกไว้ค่ะ เรามีตะแกรงทอดอย่างนี้ก็ดีอย่างหนึ่งค่ะ มันไม่ทำให้เนื้อไก่เราสัมผัสกับก้นหม้อเลยนะคะ น่าจะมีพื้นที่เหลือใส่อีกชิ้นหนึ่งได้ค่ะ เราจะทอดเขาไปเรื่อยๆจน เขาสีเหลืองทองสวยนะคะ ก็ประมาณ 20 นาทีค่ะ ทอดไก่นะคะ เพื่อให้เขาสุกข้างในทั่วถึงด้วยนะคะ นะคะ ไก่ของเราสีกำลังสวยแล้วค่ะ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะคะ ทอดอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นนะคะ ให้เขาสุกทั่วๆค่ะ ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะสุกแล้วนะคะ ค่ะ สีสวยได้ที่เลย เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นนะคะ เอาขึ้นพักให้เขาสะเด็ดน้ำมันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาชิ้นที่เหลือลงทอดค่ะ นี่นะคะ ทำเช่นเดิมค่ะ ไก่ทอดเราชุดที่2ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นค่ะ สีกำลังสวยเลยค่ะ ขึ้นให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่นะคะทุกคนหน้าตาของไก่ทอดของเราดูนะคะ เห็นแป้งไหม เกล็ดแป้งสวยๆเลยค่ะ น่าทานมากดูนะคะ ค่ะ แป้งเขาจะจับเกล็ดสวยๆค่ะ น่าทานค่ะ เวลาแป้งเขาจับเกล็ดสวยๆแบบนี้มันก็ทำให้คนที่เขาเห็นก็อยากทานนะคะ ใครจะเอาไปทำขายก็ได้นะคะ วิธีนี้เราก็จะได้เกล็ดสวยๆแบบนี้ค่ะ หรือ เราจะทำเป็นรสลาบแซ่บอะไรก็ได้นะคะ เอาไปปรุงเพิ่มได้ค่ะ ค่ะ เราแบ่งไก่ทอดเรานะคะ เป็นทอดธรรมดา แล้วก็อีก 3 ชิ้น ที่เราทำไว้นะคะ เราจะมาทำเป็น ไก่แซ่บนะคะ เป็น ลาบน้ำตกค่ะ ใช้ผงลาบน้ำตกนะคะ ทำเป็นไก่แซ่บค่ะ นี่นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ผงลาบน้ำตกนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ โรยลงไปค่ะ ค่ะ แล้วก็ ปิดฝานะคะ แล้วเราก็เขย่าค่ะ ทำเป็นเหมือนไก่เขย่านะคะ โอเคค่ะ นะคะ เราก็ จะได้ รส ลาบน้ำตกนี้นะคะ เราก็มาจัดใส่จานค่ะก็เพิ่มรสชาติของ ไก่น้ำตกเราได้นะคะ ค่ะ ทอดเราวันนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ ค่ะ นี่นะคะ หน้าตาของไก่ทอดเราวันนี้ เราจะเห็นว่าเราจะได้เกล็ดแป้งสวยๆเลยนะคะ ดูค่ะ นี่ก็ เกล็ดแป้งก็จะสวยงาม น่าทานค่ะ เป็นเกล็ดๆเลยนะคะดูสังเกตค่ะ น่าทานมาก นี้เรามาเพิ่มรสชาติเข้าไปก็เพิ่มเป็น รสลาบนะคะ ค่ะ ก็ทำง่ายๆค่ะ ลองทำทานดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ